สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจิ๊บแซ่บชวนกินค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนู ส้มตำมะม่วงนะคะ ง่ายๆค่ะ พอดีหน้ามะม่วงก็เลยเอามะม่วงมาตำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ใส่หอมแดงแล้วก็ น้ำปลาร้านัวๆค่ะ เข้มข้นน่าดูเลยค่ะ ชิมน้ำดูนะคะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ มะม่วงกรอบๆนะคะ ในสวนหลังบ้านของเราเองค่ะ หน้ามะม่วงก็ต้องกินมะม่วงนะคะ แซ่บค่ะ จะบอกใคร อร่อยมาก น้ำปลาร้า นัวๆค่ะ อร่อย อย่าบอกใคร ตำเองอร่อยเองค่ะ ใส่หอมแดง ใส่น้ำปลาร้า กลมกล่อม น้ำตาลตัดหน่อยค่ะ ทั้งอร่อย ทั้งแซ่บ ทั้ง บอกไม่ถูกค่ะ รสชาติถูกใจ ตำเองอร่อยเองค่ะ ไปซื้อที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าตัวเองทำนะคะ ถูกปากอร่อยด้วยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บใส่พริกป่นหน่อยๆ กลมกล่อมอร่อยมาก มาค่ะ แซ่บจะบอกใครค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ มะม่วงสดๆอยู่หลังบ้านนะ สอยมาก็มาทำเลยค่ะ นี่ค่ะ กรอบ อร่อยมากๆ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ อร่อยมากอร่อยดูอาการนะคะ คงจะอิ่มแล้วแหละค่ะ แซ่บมากๆ เอาไว้กินยกที่สองพี่น้อง ยกนี้คงไม่ไหวไม่ได้เตรียมพร้อมเลยไม่ได้เอาน้ำมากิน กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้เตรียม อร่อยจริง น้ำเข้มข้นค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ